สวัสดีครับ ยังอยู่ในส่วนของเกษตรพิทักษ์โลกครับ กับสวนป้ายุ้ยนะครับ และแน่นอนครับดกๆข้างหลังผมขนุนครับ เดี๋ยวมาคุยกับป้ายุ้ยอีกสักรอบนะครับ ในส่วนของขนุนครับผม สวัสดีครับป้ายุ้ย
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เราไปดูสละมาแล้ว
ตอนนี้มาดูขนุนมั่งค่ะว่าผลงานของโฟทีดอกอย่างนี้จริงๆ
โหดกจริงๆครับท่านผู้ชมครับ นี่คือขนุนนะฮะ ถึงแม้ว่าราคาอาจจะไม่ได้สวยหรูอะไร แต่ก็สามารถเก็บเป็นเงินเป็นทองได้เนาะ
ก็พอได้อยู่
พอได้อยู่
คือดกมาก
ขาย ครับ ขายลูกอ่อนหรือลูกแก่
ช่วงนี้คิดว่าจะตัดขายลูกอ่อนก่อน เพราะว่าตลาดส่งออกยังไม่ค่อยแน่นอน เพราะ สถานการณ์บ้านเมือง <laughs> โรคภัยมันเบียดเบียนอยู่
อ๋อโควิดเนาะ
<laughs> โควิด
โอเคไม่เป็นไรนะครับ แต่ที่แน่ก็ดกครับ แล้วก็อลังการขนาดนี้ได้ ป้ายุ้ยฉีดไปประมาณกี่ครั้งเนี่ย
คือตั้งแต่รู้จักโฟทีมาก็ใช้มาตลอด
ประมาณกี่วันครั้ง
ไม่ได้บางทีก็ช่วงเป็น20 วันมั่ง
ครับ ที่แน่เดือนหนึ่งไม่เคยขาด
บางทีก็ ไม่เคยขาด ประมาณเดือนละครั้ง
อย่างน้อยเนาะ
อย่างน้อย
ต้องฉีดตลอดนะครับ
ใช้มาตลอด
ครับเอาควบคู่กับการลดเคมีไปด้วย
ใช่
ครับ ทราบข่าวมาว่าป้ายุ้ยมีปัญหาสุขภาพเลยไม่ค่อยอยากจะชอบใช้เคมี
ใช่ ไม่อยากใช้เคมีเพราะว่าอยู่กับเคมีมานานมากแล้ว ตั้งแต่อายุช่วง20 กว่าตอนนี้60เศษแล้วเราแต่คืออาชีพเกษตรอะคือเราก็ มันก็ทิ้งไม่ได้ เคมีก็ต้องใช้แต่พยายามลดให้น้อย แต่เรามีตัวเลือกตัวนี้ก็ถือมาช่วยดีมาก
ใช่ไหม มาช่วย
รู้สึกว่าตัวเอง ดีมากอะพอใช้โฟทีแล้วมันประทับใจ แล้วก็ดีมาก เพราะว่า ลดเคมี
ครับ
ที่จะต้องใช้ยาที่ว่า ยาฆ่าแมลงที่ว่าแพงๆ แล้วก็กลิ่นแรงๆทำให้เราสุขภาพแย่ พอมาใช้ตัวนี้แล้วคือลดการใช้เคมี ไปได้เยอะ
ครับ นะครับ ก็สุขภาพเราก็ดีขึ้น
สุขภาพดีขึ้นเยอะ
แข็งแรงแบบป้ายุ้ยครับ นะครับ ส่วนข้อเข่าข้อขาก็เป็นไปตามวัย
<laughs> ตามวัย60เศษแล้ว
แล้วก็ทำสวนมาตั้งแต่เด็กด้วยเนาะ
<laughs> ใช่อาชีพ
อาชีพเลยโอเค ขอบคุณป้ายุ้ยมาก ดกๆแบบนี้ต้องใช้อะไรครับ
โฟทีค่ะ
โอเค วันนี้ขอบคุณป้ายุ้ยมากครับนะ
สวัสดีค่ะ